ขาวดำมาเลย มีใครมาไหมเนี่ย สี่คน ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคน ฮัลโหลเม แมนพาวเวอร์ <coughs> เอ่อ มองไม่เห็นเลยอะ พัชชาวดีเดี๋ยวกันนะมันคงไม่หลุดใช่ไหมติ๊ก
อืมไม่น่าหลุดนะพี่
อุตส่าห์เอาเคสออกเลยนะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้ไลฟ์มาสักพักหนึ่งแล้วน้องใช่ไหมแน่น้อง <sighs> ร้อนมากอากาศร้อนมากๆวันนี้นะคะก็มีเดี๋ยวไป พี่พับหรือพี่ปิดดีอะพับเตือนนะ มันจะดู
พับ พับเหรอคะพับมัน
ปิดใช่ไหม
ใช่
วันนี้พี่มีสัมภาษณ์นิดนึง สัมภาษณ์อะไรนะ Rainbow List
Rainbow
Rain Page Rainbow List นะคะ
เพจ
ก็ <coughs> อย่าลืมติดตามแล้วกัน สวัสดีจากภูเก็ตครับโรมี่ สวัสดีครับพี่ตินาสวัสดีค่ะชาคริต เควิน อ๋อพี่แต่งหน้าสวยใช่ไหมจ๊ะ ไปไหนคะ วันนี้มีทำงานนิดนึงนะคะมีไปสัมภาษณ์เพจ Rainbow List นะคะ อยู่ที่ Facebook ใช่ไหม ก็เข้าไปดูกันนะคะแต่ว่า มันอ่อนแอมันจะเอาลงเมื่อไหร่อ่ะ
อืมไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถาม
อันนี้พี่ไม่รู้นะต้องติดตามนะ
ที
Vous êtes trop belle aujourd'hui. Merci. Pourquoi aujourd'hui? Et les autres jours alors, je suis pas belle. Non. Um, have a good day ค่ะ ขอบคุณค่ะ คิดถึง คิดถึงแบบวันเพิ่งคุยกันไปสี่ชั่วโมงกว่าวันก่อนพี่สี่ชั่วโมงสิบห้านาทีอะพี่บอกว่าคอแห้งมาก ดูโอ้โหสี่ชั่วโมง นะเจอกันวันศุกร์นี้นะคะ ที่ Clubhouse นะคะ ทุ่มหนึ่งนะ เรียกร้องกันมาให้กำลังใจมาคุยกับพี่ด้วยละกัน คิดถึงพี่จินามากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ร้อนมากเลยอะ เดี๋ยวนะ อันนี้เบอร์อะไรอะ ที่หายใจไม่ออกอะ ขอแรงๆเลยได้ไหมโอ้ย ประมาณนี้ ตอนนี้ทุกคนยังน่าจะยังอยู่ที่ทำงานกันนะ อืม ว้าว สวยจัง ใครแต่งหน้า วันนี้หนุ่มกับโกค่ะ วันนี้พี่หนุ่มนนทพัฒน์ คุณโกสราวุธ แบบเบาๆ ง่ายๆ ง่ายไหม เงี้ยแต่งหน้าก็เลยต้องรีบมาไลฟ์ไง จะได้ดูสดชื่นหน่อย <laughs> วันนี้ก็มานั่งคุยกันไม่มีอะไรก็เออมานั่งคุยกับ หนุ่มกับโก ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ทุกคนก็จะบ่น
สวยขึ้น สวยขึ้นครับ
อืมมีขึ้นนิดนึงค่ะ ผมสวยจัง ฝีมือคุณโกค่ะ ฟ้าอะไรนะ มองไม่เห็นอะ ฟัง โรมี่ใครเนี่ย uncle ปีอะไรนะ ปิปิโต้อะไรนะ พ่อผมเป็นเพื่อนของ อ๋อ Uncle ปิโต้ เอาเป็นเพื่อน Uncle ปิโต้ใช่ไหมคะ Uncle ปิโต้ก็เสียไป อ่า พี่เสียไปกี่ปีแล้ว ก็หลายปีแล้วนะ ตอนนั้นติ๊กไปพี่ป่ะ
อันนั้นลุงหรือ
อ่า
อาเหรอ ที่ไปงาน
อืม นานมากแล้วหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วพี่
ฟาร่า ใช่ ตรงฟาร่าเล็กน้อย ร้อนมาก โอ้พี่มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย แต่แล้วแต่ว่า นิดนึง มันก็มันร้อนเนี่ยค่ะ ก็เลยใส่ปิดมากไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันอึดอัด ต้องให้หายใจนิดนึง <laughs> นิดหน่อย นิดหน่อย เดี๋ยวนะ <laughs> จัดเสื้อก่อน เดี๋ยวน้องตกใจ อืม ก็เอ่อ ศุกร์นี้ ติ๊กอย่าลืมมาคุยกับพี่นะ พี่คุยไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร ศุกร์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่า คอนเสิร์ตหน้าของพี่เนี่ย อยากเห็นพี่ทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย เตรียมกันให้ดีๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ เอ่อเราจะได้มาคุยกันวันวันศุกร์นี้ว่า อยากอยากเห็นพี่ทำอะไรในโชว์ อยากเห็นพี่ร้องเพลงประมาณไหน อยากเห็นพี่ ตีลังกากี่ตลบอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ ปกติเนี่ย อย่างเมื่อตอนที่ติ๊นากินอบวงแปงใช่ไหมอาหารประจำของติ๊นาเวลาทำงานก็คือแซลมอนวาซาบิ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ใหญ่มาก แล้วก็กินแล้วมันก็แบบไม่ มันไม่อึดอัด แล้วก็ปกติจะต้องมีน้ำมะม่วงด้วย แต่มะม่วงไม่มี อันนี้เป็นน้ำอะไรนะ
มะยงชิด
มะยงชิด
สมูทตี้
สมูทตี้ มันก็ไม่ มันก็ไม่หวานไม่เปรี้ยว มันหวานนิดๆแต่มันไม่ มันไม่มีความเปรี้ยวเลยนะ ก็โอเคนะ อืม โอเค แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ อยากจะบอกว่าเวลามาทำงานอย่างเงี้ย ติ๊นาก็แต่ง แต่ง แต่งหน้าทำผมอะไรมาจากบ้านใช่ไหม ติ๊นาก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์มาเผื่อ สิ่งหนึ่งที่ ไม่ควรลืมก็คือกาวติดขนตา เพราะว่า บ่อยครั้งที่พอไปถึงงานแล้วเนี่ย มันจะมีเด้งเด้งมุมเด้งออกมา
เด็ก
อืม ก็เลยต้องเอามา แล้วก็ มีแป้งแบบคอยซับ เอ่อ ซับหน้านิดนึง แล้วก็ลิปสติก นะคะ แล้วก็นี่ก็กระจกใหญ่มาก กลัวมองไม่เห็น เพราะตามองไม่ค่อยเห็นมาก มาใต้ตาพี่เลอะอีกแล้วหนุ่ม เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็แน่นอนในกระเป๋าก็ต้องมีอะไร มีแอลกอฮอล์นะคะ มีกระดาษ มีแอลกอฮอล์ แล้วก็มี เอ่อ แบตสำรอง เขาเรียกว่าแบตสำรองใช่ไหม
power bank เหรอ
อ่ะ power bank แล้วก็มี มีครีมทามือ มีอะไรเงี้ย ประมาณนี้แหละ เอามาเผื่อ พูดไปแล้วก็ต้องทามือ เพราะว่ามือแห้งมาก อันนี้ของขวัญพุชชาให้มานี่ยังไม่หมดเลย
โอ้โห
<laughs> ยังอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ มือแห้งมาก ไม่ ไม่ได้ไปทำเล็บเรื่องของเรื่อง พี่ก็เลยต้องรีบ <laughs> ต้องรีบใส่ให้มันมีความชุ่มชื้นหน่อย อ๋อ แต่โอเค ยังพอได้เมื่อวาน เมื่อวานทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บ เล็บฉีก ดูเลยกุดเลย พี่เลยต้องตัดตะไบเลย วันนั้นน่ะ คุยกันที่ Clubhouse สนุกดีนะ ดีใจที่ตอนแรกเนี่ย ไม่มีใครกล้ายกมือเลย
อืม
พี่ก็เลยบอกแอดมิน บอกแอดมิน บอกให้คนนี้ คนนี้ คนนี้มาคุยกับพี่หน่อยสิ บางคนก็ไม่กล้าคุยนะ แต่ว่าพอเริ่มคุยคุย โอ้โห คุยกัน non stop จริงๆ สนุกมากขอบคุณมากๆนะคะ ก็หวังว่าวันศุกร์นี้เราจะมาคุยกันอย่าง สนุกสนานแล้วก็เอ่ออยากจะฟังคำ สิ่งที่สิ่งที่คิดสิ่งที่อยากจะเห็นสิ่งที่อะไรอย่างเงี้ยนะจะได้เราจะได้ เอามาแบบเป็นข้อมูล ในการทำงานนิดหนึ่งนะคะ ศุกร์นี้ต้องทำให้พี่ทำลายสถิติห้าชั่วโมงเลยเหรอ ไม่ไหวแล้วเสียงพี่หายหมดแน่เลย เดี๋ยวนะ โอ้อ่านไม่ทันเลยเดี๋ยวก่อนนะ สวยเสมอ total look สวยมาก ขอบคุณมากค่ะ ศุกร์นี้ไลฟ์ ข้ามอะไรนะ นี่พี่ไลฟ์ข้ามไปถึงวันเสาร์เลยเหรอ เสียงพี่เจ๊งพอดี สวยตลอดค่ะ <coughs> ตอนนี้เนี่ย นี่ก่อนนะ โอ้อ่านไม่ทันเลยอะ Miss you อันนา ก็อ่านไม่ทันอะ ปณิดา พิตินา ผอมลงหรือเปล่าคะ อือขอบคุณมากค่ะ <laughs> หน้าผอม <laughs> เดี๋ยวนะเอ่อ มองไม่เห็นจริงอะช่วงนี้ที่นาก็ยุ่งนิดนึงนะ เพราะว่า โอ้เมื่อวาน เมื่อวานประชุม จริงๆอะตอนแรกนี่นะ พี่จองออกกำลังนะ อาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์เลยนะ ทุกวันน่ะ ต้องมาคอยลบ คอยมาลบวันนี้วันนี้เพราะว่าออกจากบ้านทุกวันเลย เมื่อวานประชุม วันนี้ทำงานพรุ่งนี้พี่มีประชุมอีก เลยกำลังคิดว่าวันศุกร์เนี่ย ถ้าช่วงเช้าแบบว่าไม่อันนั้นมากเนี่ยพี่เดี๋ยวดูก่อนมีคลาสอะไรที่ โอ้ทำไมคันหน้าจังเลย ผมฟาร่าเนี่ย มันตีมาเกี่ยวหน้าพี่เนี่ย ก็เลยเดี๋ยวต้องดู เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องเริ่ม <coughs> อย่างที่บอกพี่ก็ต้องพี่กลับมา ออกกำลังอีกแล้วอะไรเงี้ย เอ๊ะเขตปกติเขา เขาเขาปิดกี่โมงอะห้าโมงเงี้ยเหรอ ข้าราชการเขาทำงาน
เวลาราชการแหละค่ะพี่
ก็คือห้าโมงเย็นใช่ไหม
ใช่
พี่อ่ะสองวันแล้ว พี่โทรไปร้องเรียนที่เขตห้วยขวาง พูดได้ไหม
ร้องเรียนอะไรร้องเรียนอะไรพี่
ฮะ มีป้ายเลือกตั้งอ่ะอยู่หน้าบ้านพี่ใหญ่ๆมากแล้วก็พี่ถอยรถออกไปเนี่ยคือพี่ไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมพี่ไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือพี่ก็บอกว่าเออมันก็อันตรายเพราะเราออกเราถอยออกจากบ้านเนี่ยเกิดถ้าเรามองไม่เห็นเนี่ยรถชนขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ต้นไม้ก็มีเยอะแยะพี่ก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ไปติดกับต้นไม้นี่ไปติดกับตรงเอ่อตรงฟุตบาทไอ้ตรงเสาไฟฟ้าแล้วมันมันปิดทางที่จะถอยเลยโมโหเลยเนี่ย สองวันละ ยังไม่เห็นออกเลยไม่อยากบอกว่าพรรคอะไรนะ ถ้าใครที่อยู่เขตรู้จักคนที่อยู่เขตช่วยฝากบอกด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่สะดวกจริงๆเวลาที่เราขับรถเข้าบ้านเออหรือว่าออก เวลาที่เราออกโดยเฉพาะออกจากบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แล้วก็คนที่ออกจากซอยออกจากซอยบ้านเนี่ยถ้าเขาจะเลี้ยวเลี้ยวออกเลี้ยวซ้ายเนี่ย ไม่เห็นรถนะ อีกฝั่งนู้นน่ะ ไม่ดีนะคะ อันนี้คือเลือกตั้งอะไรก็ผู้ว่าฮะ
ว่า
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วยนะคะ <laughs> อืม นะฝากบอกด้วยถ้ารู้จักใครที่อยู่ โอ้อ่านไม่ทันเลย นะคะเดี๋ยวไปบอกให้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ปรินดาขอบคุณมากฝากด้วยนะพี่โทรไปสองวันละ ลง สงสัยต้อง <coughs> เอาป้าย ออกไม่ได้สิเอาออกเองเดี๋ยวก็ปิดใช่ไหมไม่ได้ต้องให้เขาเอามาออก
ไม่ได้
เขาเอามาตั้งเขาก็ต้องรับผิดชอบรับรับผิดชอบเอาออกให้ด้วย อืม
ก็ให้เขาขยับ
ไม่ใช่บิ๊กป้ายใหญ่กว่านี้อีกอะ
อืม อืม
ประมาณอย่างเงี้ยใหญ่มากเลยคนนี้ด้วยหรือเปล่ามันจำไม่ได้แล้ว
ให้เขาขยับออกไปตรงอื่น
เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ รู้แต่เป็นเบอร์สามอะ
นี่ไงพี่
ไหน ไม่ใช่คนนี้
นี่ อ้าวนี่เบอร์สาม
ไม่รู้มันเขียนเบอร์สามอะแต่ไม่ใช่อันเนี้ย
ยังไม่ใช่เบอร์สามนะพี่
หรือสิบสาม
เมื่อกี้ เมื่อกี้นึกไม่ได้ดู
ไม่รู้อะไม่เออจะต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เพราะตรงหน้าตรงนั้นก็มีต้นไม้ต้นไม้อ่ะส่วนใหญ่เขาทำเป็นแบบเล็กๆหรือป้ายประมาณนึงโอ้โหอันนี้ป้ายสูงกว่าพี่อีกอ่ะ มองไม่เห็นเลยอะเทเลซ่านี่เทเลซ่าโทรมาป่ะเนี่ย ไปก่อนนะ <coughs> เออแต่พี่ก็กำลังคิดว่าทำไมหน้าดูแดงขนาดนี้หรือว่ามันเป็นที่แสง แดงไหมหน้าพี่ดูแดงไหม อะไรสุด สุด อะไรกัน อะ อะไรแปด ใช่พี่ตินา พี่ใบหวยพี่ไม่ได้ใบหวย <laughs> พี่ไม่ได้ใบหวยพี่กำลังจะพยายามบอกว่ามี มีป้าย ผู้เลือกตั้งมาติด ดังมาก ติดอยู่หน้าบ้านพี่อ่ะแล้วมันถอยลำบากอ่ะนะยังไงฝากด้วยนะคะน่าจะเป็น ที่แสงใช่ไหมเนี่ยนี่ก็ยังสว่างอยู่นะอ๋อแต่วันนี้เขาแต่งที่โทนออกส้มๆก็เป็นไปได้ที่แบบว่า สวัสดีค่ะ กนกวัน เม แก้มแดง เขินใคร เปล่าคะ เขินใครก็เขินน้องๆเนี่ยแหละ <coughs> หน้าพี่ที่นาไม่ไม่เอ๊ะไม่แดงนะแต่หน้า พี่ตินา อือหือขอบคุณค่ะ หายดีแล้วนะคะ โอ้หายดีแล้วค่ะขอบคุณค่ะยังสวยขอบคุณค่ะพี่ตินา แลกเงิน ญี่ปุ่นไว้บ้างหรือเปล่ามพี่พี่ไม่แลกเงินอะไรเก็บไว้แล้วค่ะ ตอนนี้ต้องแลกเงินปอนด์นะมา สวยจะไปไหนคะวันนี้มีสัมภาษณ์อ่ะ นะตะ <coughs> มีไปสัมภาษณ์นิดนึงค่ะคิดถึงนะคะไม่ได้เจอนานกันเลยเอ้ยไม่ใช่เจอกันนานเลยอู้ภาษาฉัน ตอนนี้ <coughs> โอ้มองไม่เห็นอ่ะทรมานตาตาพี่แย่มาก เมื่อวาน ที่ประชุมนะพี่กลับบ้านดึกใช่ไหม
ค่ะ
เชื่อไหมพี่ขับรถอย่างทรมานตามากเลยใส่แว่นก็แล้วไม่ใส่แว่นก็แล้วพี่ก็แบบ รถเนี่ย ใต้สะพานสัญญาณจะไม่ดี ปกติเนี่ยเวลาขับรถเนี่ย ไกลๆพี่เห็นอยู่แล้วแต่ว่าแสงนะพี่ต้องใส่แว่นเพื่อที่จะให้ไม่ให้แสงแบบมันให้แสงมันคมชัดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยขับเนี่ยนะโอ้โหมันกลางคืนนี่แบบ ต้องแบบ พยายามเพ่งแบบเพ่งเพ่งอย่างเงี้ยเหนื่อย <coughs> คิดถึงคิดถึง <coughs> น้อง โทรไปร้องเรียนที่ พักเลยค่ะ
โอ้โห
Beautiful makeup today and great hairdo. Thank you. ผมยาวแล้ว อยากจะตัดผมอีกนะ ควรไหมพี่ควรตัดผมอีกหน่อยไหมเท่าเท่าประมาณเท่าเดิมอ่ะนี่ก็ยาวแล้วนะ ยาวไหมก็ยาวแล้วนะ
ไม่ต้องตัดแล้วพี่
มันร้อน <coughs> Can't wait for your concert. Any plan this year ครับ น่าจะมี at the end of the year นะคะ around October November ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หวังว่านะ รักที่สุดเช่นกันค่ะ ทำเลสิกไหมคะ พี่เคยทำแล้ว ติ๊นาเคยทำตอน อุ้ยหลายปีแล้ว
โหนานมาก
ยี่ยี่สิบปีแล้วละมั้งใช่ไหมประมาณยี่สิบกว่าปีอ่ะพี่เคยทำแล้ว
นานนาน
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่สายตาเอียงเยอะมาก แล้วก็มีสั้นนิดหนึ่งแล้วอย่างที่บอกว่าพอทำเลสิกปุ๊บ โอ้โห โลกที่แบบว่าสวยงามสว่างมาก แต่ที่ได้มาก็คือความยาวแถมมาให้เลยทันทีเลย หลังจากทำเลสิกเนี่ยพี่ได้ความยาวมาเลยสามสิบ เดี๋ยวนั้นคุณขอมาได้เลย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย หลายคนเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเวลาเราสายตาสั้นอย่างเงี้ย ด้วยอายุพอเราจะต้องสายตายาวใช่ไหมมันจะมันจะค่อยๆเงี้ย หรือเปล่า ใช่ไหมปกติมันเป็นงั้นหรือเปล่า
ไม่หรอกพี่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะสั้นก็สั้นยาวก็ยาว
อ้าวแต่ว่าถ้าเราสายตาสั้นถ้าถ้าเรายาวแล้วความสั้นเราก็ต้องน้อยลงสิ
ไม่มันไม่เกี่ยวกันนะคะ
มันสั้นกับยาวได้เลยเหรอ
ใช่
ฮะในตาเดียวสั้นกับยาวเนี่ยเหรอ
ตอนนี้ก็สั้นทั้งสั้นทั้งยาว
ในในตาเดียวหรือคนละข้าง
ข้าง
จริงหรือเปล่า
ตาเดียวกันเนี่ยแหละค่ะพี่
นั่นแหละ คือสั้นหายหมดเลย แต่ตอนนี้เนี่ย ไก่เห็นมาก <laughs> ไก่บางคนบอกอ่านว่าอะไรนะพี่บอกบอกมาบอกป้ายไหนบอกมาเดี๋ยวฉันอ่านให้ อะไรอะไรนะ ผม ผมยาวสวย วันนี้สวยจังค่ะ วันนี้ทำงานค่ะ นี่ใกล้ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วค่ะเข้าซอยตรงเนี้ย
อ๋อ เร็วจังแต่เราเราสายไหมนิดนึง
นิดหนึ่ง
ขอโทษนะคะ สายนิดนึง แต่สายไม่ได้สายน่าเกลียดนะคะ
มันสามโมง
<laughs> คนนัดสามโมงครึ่งเหรอ
นิดเดียว สามโมง
อ่าสามโมงก็ อันนี้สามโมงห้านาทีแต่ถึงแล้วนะคะ ต้องตัดแว่นตา เวลาขับรถใหม่เนี่ยไม่พี่มีแว่นตาไงแต่พี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ work แล้วเมื่อก่อนมันใส่ได้ตอนนี้ใส่แล้วมันจะมีความรู้สึกแบบ มันไม่สบายตา ตาแต่ละข้างไม่เท่ากัน ก็เป็นไปได้นะสายตาสองข้างบางทีมันก็ไม่เท่ากัน
ใช่ อ๋อ
สายหกนาที อยากให้พี่ไปออก มาร้องข้ามกำแพง
เบอร์สามค่ะพี่
ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้
<laughs> จะได้บอกเขาเลย
ไม่ใช่พรรคนี้ด้วย อืมคุณ ทำ ทำอะไรนะ โอ้มองไม่เห็นละ โรงเรียนเตรียมวิทย์อันนี้คือโรงเรียนเหรอสวยนะ แต่ น่าจะเป็นโรงเรียนแบบไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหม
ใช่ค่ะดูเหมือนจะเล็ก
อืมสวยดี สำนักงานสภาทนายความ นี่เรามาไหนเนี่ยเรามาสตูหรือมาอะไรเนี่ย ถูกป่ะติ๊ก
ๆตามนี้นะพี่
เหรอ
ถ้าผิดก็เขาแหละ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ตามโรงเรียน
สามหรือสิบสามพี่ไม่แน่ใจอ่ะแต่ต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะ พักอะไรอ่ะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งด้วย
อ๋อระวัง
ซับซ้อนมากนะคะ คอยหน้า พี่ต้องวัดสายตา ใช่
โอ้ย
วันพุธมีตลาดนัด
อ๋อยังไม่ใช่อันนี้
อืมน่าเดินนะตลาดเนี้ยอาหารเยอะเลยอุ้ยผัก พี่ชอบเดินตลาดมาก อ่ะพี่ใกล้ถึงแล้ว อีกหนึ่งนาทีถึงแล้วโอเค สรุปว่าวันนี้นะคะมาทักทายนิดนึงให้มาเห็นหน้าเห็นตาพอหายคิดถึงนะคะก็ เดี๋ยววันศุกร์นี้เราคุยกันนะอย่าลืมเตรียมคำถามให้ติ๊นาดีๆแล้วกันนะคะแล้วก็ อย่ามาสายนะเดี๋ยวไม่มีคนคุยด้วย นะคะ โอเค วันนี้วันพุธก็ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุขกลางอาทิตย์แล้วนะคะ อีกสองวันก็หยุดละ อีกสองวันเราก็เจอกัน โอเค บ๊ายบาย see you enjoy ค่ะ เช่นกันค่ะ อ่ะ เอ บอกสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ บ๊ายบาย ออกซิงเกิลอย่างอันไหนอ่ะ
บ้านไหน
เนี่ยเหรอ
บ้านสักบ้านหนึ่งอะค่ะพี่
มะ
อ๋อ ดูก่อนว่าบ้านไหน
นี่มาบ้านใครเนี่ย นี่ป่ะ นี่คือวันนี้มากกว่า น่าจะใช่
ใช่ไง Love Give Me
ใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย Have a good day.